โหแรงมาก ถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติลำคลองงู 11 โมง ร้อนมาก แกไปถ่ายกับป้าก่อนดีปะ ผลของการไม่มีกล้อง action นะครับ แล้วก็ไม้กันสั่นก็เอามา แต่ถ้าเอาไปลุยอาจจะใช้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันเปียก เดี๋ยวไปถ่ายกับป้ายก่อน เมื่อคืนเรานอนในอำเภอเมืองกาญนะครับ แล้วเราก็มาที่นี่ออกจากที่พักอ่ะ 7:30 ตอนนี้ 11 โมงก็มาเรื่อยๆ คือผมว่าทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้คือมันเปี่ยวนะ ถ้ามากลางคืนอ่ะ แล้วมันก็ขึ้นเขายาวๆมาเลยครับ แดดร้อนมากเลย อันนี้ก็จะเป็น รถของนักท่องเที่ยวที่มานะครับ กรุ๊ปแรกอ่ะกรุ๊ปเช้าอ่ะ 8 โมงอ่ะยังไม่ลงมา น่าจะอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปกินข้าวก่อนทางไปกินข้าวครับ คือทางนู้นและกับลงทะเบียนรอรถมารับ
ถ่ายที่ไหนกินแล้วอะ
หมุนกล้องไปหมุนกล้องมาว่ะแก อันนี้ไหม
ยังไม่ทันไรก็กัดนิ้วแล้ว
อ่ะ เราไม่ได้เอา สมุดตาปั๊มอุทยานมานะครับ ก็เลยวิธีแก้ปัญหาก็คือ ให้เจ้าหน้าที่เขาปั๊มอย่างนี้ให้ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ไปแตะ อะไรวะไปตัดแปะเข้าสมุด
ไปแตะไปแปะ แปะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปไปก่อน เดี๋ยวจะพักผ่อนเต็มตัว ก็เตรียมเดือนกัน โอเคครับ
ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ ผมแนะนำถ้ามีกางเกงขายาวให้ใส่กางเกงขายาวจะปลอดภัยกว่านะครับ
เจ้าหน้าที่กำลังอธิบายกฎนะครับ
ในส่วนของรองเท้านะครับ แนะนำเป็นรองเท้าที่ชุ่มทั้งหัวเท้าแล้วก็ส้นเท้านะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บต่างๆ ที่เกิดจากการหินบาดหรือการลื่นล้มนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยประสบการณ์โดยตรง ผมเคยใส่กางเกงขาสั้นไป แล้วก็รองเท้าที่เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็ขึ้นมาก็ได้รับบาดเจ็บเป็นแผล
My name is Chicky, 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 Chicky.
ขึ้นมาก็ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลขึ้นมา ก็ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลนะครับ
My name is Cha Cha.
เป็นขา
Clap, clap, cha cha cha.
เป็นแผลหินบาดอะไรพวกนี้
Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha
นะ สิ่งสำคัญในการล่องลำน้ำนะครับ ก็อยากจะฝากทุกท่านในเรื่องของเสื้อชูชีพนะฮะเดี๋ยวเราจะไปรับเสื้อชูชีพกันที่หน่วยพิทักษ์เขาพระอินทร์นะครับ เมื่อทุกท่านได้รับแล้วอยากให้เช็คล็อก safety ความปลอดภัยต่างๆ ให้อยู่สภาพที่ใช้งานได้นะครับ
แล้วเนี่ยเหลือคนอื่นไปหมดแล้วเลย
ถึงแล้วครับ มาเอาชูชีพ
พี่โยนมาเลย
เดี๋ยวเราไปเลือกชูชีพกันก่อนดีกว่า
โยนให้หนูเลย
เออ
หนูขยับไม่ได้แล้วตอนนี้
โอ้
ไอ้นี่ไปแล้ว ว่าตูเก่ง
แข็งทั้งตัวเลยนะ เกร็ง เดี๋ยวลงก่อนครับ โอ้ย อันนี้แจกชูชีพ
เพราะว่าผอม
อันไหนของผมกัน
เดี๋ยวมันอยาก
เปียกเลย ชุดแรก ชูชีพเปียกครับเดี๋ยวใส่ชูชีพก่อนโอเค ใส่แล้วเหรอ เรามาถึงแล้วนะครับ จุดทางเดินขึ้น อันนี้จะเป็นพี่เจ้าหน้าที่ที่นำเรา อันนี้คือสมาชิกในกลุ่มเราทั้งหมดนะครับ เป็นกลุ่มที่จองกันเอง ใช่ไหมแก จองกันเองครับ เดินเข้าประมาณกี่เมตรอะพี่จากตรงนี้ เดินเข้า3 กิโลครับ
แล้วบอกโอ้ย300 เมตรแป๊บเดียว
โอ้ย ทางเดินมีแต่หินนะเนาะ ไปก่อนเลยไปเรื่อยๆ
จะนำระบบเลย
โอ้ย พี่ก็ลื่น
แย่แล้ว ไม่รอรับเลย
โอ้ย
แย่แล้วเราใส่รองเท้าคู่แบบนี้มาด้วย
วายมันไง
เขาแบบกินที่มาก
มาลื่นปะ
ลื่น
ไว้กระชาก
นี่นี่ ฝั่งนี้นี่ เดี๋ยวพี่พิษเหลือเกิน
พี่ไหวอยู่
หอยหน้า
ไหวอยู่ โอ้ไม่เหลือดิ คีนก็ลื่นนะเว้ย นู่นสตั๊ดดอยอ่ะไม่ค่อยลื่น โอ้ย แค่เริ่มก็ เสียวแล้วครับ
ปีนี้ไม่เป็นไรแต่ปีหน้า ไม่แหละรางวัลที่หนึ่ง
ครับผมอันนี้จะเป็นกรุ๊ปเช้านะครับเขากำลังเดินขึ้นมาอันนี้คือทางที่เราจะเดินกลับ บ๊ายบายครับ ครับ <laughs> ครับ โอ้ พอลงไปนี้จะเจอไหนต่อพี่
พอลงนี่ก็ จะต้องลงไปอีก2 เนิน3 เนิน
สองเนินสามเนินใช่ไหม
ตามทาง
อ๋อครับ อันนี้เราเดินมาประมาณเท่าไหร่แล้วครับพี่
ประมาณ โลกว่า
โลครึ่งนะ โลครึ่งโอ้อันนี้เนินลื่นนะครับ ครึ่งทาง
ลงไปถึงข้างล่างเราจะเป็นถ้ำ
ข้างล่างก็เป็นถ้ำ
ใช่ครับ
ก็เป็นจุดพักใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ ตอนนี้เดินมาโลครึ่งนะประมาณแล้วก็อีกโลครึ่ง
จุดถ่ายรูปเลยครับ
จุดถ่ายรูปครับ อ่ะแกถ่ายหน่อย
ถ่ายเลยจอดเลยจ้ะ
ถ่ายต่อเลย
โหแล้วมาถ่ายตอนลงด้วยนะ
เดี๋ยวมันเพนกวิน ไม่ลื่นตรงเนี้ย
ใช่มันลื่น
เอามา
พี่โดดน้ำมาแล้วเหรอ
โดดแล้วครับพี่โดดน้ำเหงื่อตัวเอง <laughs> เจ้าหน้าที่แซวครับผม <laughs> ว่าโดดน้ำมาแล้วเหรอโดดน้ำเหงื่อตัวเองเนี่ยครับเค็มด้วย
ลงไปข้างล่าง ผึ้งเยอะครับ
อ๋อครับ
เพิ่งจะตอมเหงื่อ
เพิ่งจะตอมเหงื่อ อ๋อครับ เดี๋ยว เราตัดไปที่จุดพักเลยดีกว่าครับ เราเดินมาถึงถ้ำแล้วนะครับ อ๋อเนี่ยจุดที่เขาถ่ายรูปกันแน่เลย เป็นไง
เอวตรงหินที่มันเป็นเงา
หินเป็นเงานั่นอีกอันนึงเปล่า
ใช่ป่ะที่เป็นเงา
อีกที่หนึ่งที่มันเป็นเงาใช่ไหม
ไม่เห็นหน้าเนี่ยข้างใน
ครับ
อย่าถ่ายหินนะชอบหิน
เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าข้างล่างนี่คือจะโดดน้ำใช่ไหมพี่
ไปเลยก็ได้
เดี๋ยวถ่ายรูปกันไหมครับ
ถ่ายรูปหิน
ถ่ายรูปหินกันนะครับพักก่อน
แบบว่าเหมือนแบบไม่ถ่ายก็ได้ไปเลย มาก็ถึงพอแล้ว
อยากโดดน้ำก็แล้วสิร้อนละสิ
เออ งั้นเราไปกันก่อนเลยแล้วถ่ายตรงนี้แหละ คุณผู้ชมครับ
แกรีบเดินนะ
ผม ถ้ำใหญ่มากเลยตะลึงเลยครับเนี่ยไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีขนาดนี้นะ ต้นครับ เนี่ยครับ นกนางแอ่นกำลังบินออกจากถ้ำ ทางลงเราก็ต้องเดินอ้อมเข้าไปถึงตรงจุดโดดแรกนะครับผม
ลงไปทางซ้ายครับ
ถ้ำใหญ่มากเลยครับ โอ้โห
ถ่ายตรงไหน
โอ้ เนี่ยครับ สุดยอดเลยอ่ะ
จะไปถ่ายตรงโน้นอ่ะ
ถ่ายตรงไหนอ่ะ
หน้าถ่ายตรงนี้ใช่ไหม ถ่ายไม่ถ่ายหน้าก่อน
โอเค
มึงต้องมายืนตรงนู้น
นายต้องยืนตรงนู้นอ่ะ
ม้วนหน้า
โอเค
เดี๋ยวก่อนรอนะก่อน ถ่ายด้วยปะ
ไหลอยู่
ตรงนี้เลย
มันไม่ไหลเลย เดี๋ยวปล่อยเลย ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยอยู่เนี่ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหินโดนตูดครับดิ โอ้ย หินหิน หิน ยืนดีกว่า จะบอกว่ามันดีครับเนี่ยโคตรมัน เราไหลมาจากตรงนู้นเลยนะครับ พอถึงจุดนี้นะครับเราจะต้องว่ายไป แต่ว่ามีเชือกให้จับ
ต้องจับเชือกนะแก
อ่ะเดี๋ยวผมเก็บกล้องก่อน
โหน้ำแรงมาก
น้ำแรงครับผมโอเคครับ โหแรงมากเลย เมื่อกี้ครับจากจุดโดดอะ เรามาถึงตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ที่น้ำแรงๆครับ เราเกาะเชือกมาแล้วก็ว่ายจากตรงนู้นครับมาขึ้นตรงนี้หลังเนินนี้ครับ ต่อ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเนี่ยครับผม คนกำลังรอถ่ายรูปกันอยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะแกหินอะไรหินนางงามเหรอ <laughs> เออเนี่ยหินที่คนเขาถ่ายกันนะ
ถ้ำบ่อคาร์ฟครับ
อ๋อ
ยังก่อน
กินน้ำเมื่อกี้หรือเมื่อกี้
อิ่ม
ผมก็กินน้ำไปหลายอีกเหมือนกันครับเดี๋ยวจะมีจุดโดดอีกจุดหนึ่ง ข้างหน้า
อย่าบอกนะว่าขึ้น
นี่นะครับ
มาโดดใหม่
หัวเอเลี่ยน
จะแก่งกล้าไปเลย
เหมือนเลยครับเนี่ย จุดโดด อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า ลึกกว่าสูงกว่าจุดแรกนะครับ โดดดีไหมเนาะ เป็นไงนาโดดไหม
โดด
ไอ้เซนไปไหนวะเนี่ย
ไปทั้งที
เดี๋ยวซูมไปก่อน โดดเปล่า
เห็นเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้ลองดูกัน
เดี๋ยวไปดูหน้างานก่อนครับว่ายังไง
เป็นรูจมูก
ขึ้นอีกรอบรู้ไหมลืมกด จริง โทษพี่ลืมกดจริง
พี่โอเอาขาลง
ๆว่ายไป
ไม่ อิ่มน้ำแล้วเอือก เลยแล้วอ่ะ เพราะว่าน้ำเข้าแบบลำคอ
ไปเร็วๆพี่เขาจะลงมาแล้วขึ้นไปให้น้องเขาเอาขึ้นจริงไม่ได้โกหก แล้วจะแบตจะหมดแล้วนะเนี่ย ไปจริงรีบไปคนอื่นทำได้แล้วก็ทำได้ไปลืม
ปิดจมูกแน่นๆ มือห้ามกาง มือห้ามกาง
เขาได้ไปเลย
หลับตา
เนี่ยได้ไป
โดดยังไงให้น้ำกระเด็นขึ้นไปก่อน
ว่ายไปเลยว่ายไปเลยเอว เอวเอว น้องอิ๋วเอาพี่เขาขึ้นก่อนลืมถ่ายรูปให้เพิ่น ถ้างั้น stop ไปก่อนนะเดี๋ยวแบตหมด กดไว้ก่อนเลย
เอา
แกก็กระโดด เผื่อเพื่อนด้วยไง
เอออีกสองรอบ แป๊บแป๊บ
เป็นไงบ้างครับ ทุกคน สุดยอดเลย
กำลังฟิต แล้วดูนี่
ตอนนี้5 โมงครับ เรียบร้อยแล้ว เรากำลังออกไปข้างนอกเนาะ
ใส่
เออ bye bye นะ
ออกมาเลือดสาดเลยดูดิ
ครับ
ไอ้นี่
ครับ bye bye ครับ เดี๋ยวไปหัดว่ายน้ำมาก่อนนะ เดี๋ยวจะมาใหม่
วันที่สองรางวัลที่หนึ่งเปิดป่าให้หนูด้วยนะ หนูจะจ้างพวกพี่ๆเดินแต่หนูไม่ได้เดิน
รถพยาบาลมารอเลยอะเนาะเตรียมพร้อมไว้ก่อน ตอนนี้ครับเราก็ลงมาถึงที่ทำการอุทยานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปพักที่ทายันรีสอร์ทต่อเลย เป็นทริปที่สนุกมาก แต่ผมไม่ได้โดดจุดที่2ครับ ก็กลัวครับ มันอยู่ในถ้ำด้วยแล้วมันก็ ดำๆมืดๆเลยด้วยครับ เดี๋ยวรอบหน้าต้องมาแก้ตัวใหม่ โอเคครับผม